สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหมองทุกบอน มื้อนี้ซาโบก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ มาบ่มื้อนี้บ่มีเวียกพี่น้องว่างพากันออกมาอันอิหยังเฮ้ย เอิ้นอิหยังน้อออกมากินข้าวอันป่านี่ มาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเก็บขี้งัวขี้ควายแถวเดินเที่ยงนี่แหละลงทงไฮ่ทงนาพี่น้อง อืม ออกมาหาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศบ่อนกินข้าวกินน้ำ เอาไห้เอาหน้าพี่น้องเอ้ย
ชากะมากล้วยมันคือยังนี่
บ่
กะมากล้วยมันมีจักตุ่มมีจักตุ่ม
อ่ะสะบัวพา
สบายดี เอฟ ซี อย่าแป้งทุก
พายสบายดีไหม
มื้อนี้กะ พ่อพ่อกับพ่อเฮาอีกแล้วมื้อนี้ออกมาให้มาหน้าคือเก่า
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ถ้ากะมากล้วยสิตลังนี่เป็นตุ่มมักซุกมักใส
มันมันมีจักจุ่มมันมีจักจุ่ม
ลูกสะโบเป็นตุ่มหมักซุกหมักใสพี่น้องเอ้ย
มันเป็นจุ่มนิดหน่อย
หายอยู่เบิดคืนหายห้องบ่ได้รับได้นอน
ใหญ่ปัดตะเถามานี่ก็ฮักกะสิเฮ็ดนี่แหละ
บ่คนไทยเขาเอิ้น
ตั้งแต่เกิดมาก็หาก็เห็นนี่แหละ
จักขายยังไง
มือขึ้นนี่ฮะเมื่อยแม่
หากไปหาหมอว่านนี่เพิ่นว่าเด็กน้อยเป็นลายเพิ่นว่า
คนไทยเขาเอิ้นไข่
ท่าน
ไข่ฮัก
ท่านไปหาหมอนะเขาสิเอิ้นว่าอันนั้นไข่หมักแดง
หมักแดงค่ะวะ อืม
หักพ่อแม่เฮาน่ะเพิ่นพาเอิ้นว่าเป็นตรงมักซุกมักไซ
หมักแดง อืม เพิ่นว่ามันเป็นน้ำอากาศเพิ่นว่า มันมาน้ำอากาศว่าซั่น
แต่แต่ยังน้อยก็เคยเป็นอยู่ดอก
ขึ้นมานำอากาศคนสิบ่ติดโควิดตายเบิดบ่
เป็นกว่านี้
จักแหละ
มันเป็นอยู่แหละ
อันนี้ยังว่ามันตุ่มบ่ใหญ่
เบิกพี่น้องสาวโบดูดูกวาดผู้
หนาว
อันอันป้าเป็นคนกวาดน้องไผ่ก็นั่งเบิ่งพี่น้อง สบายบ่ <laughs> สบายบ่ ป้ากวาดน้องไผ่นั่งเบิ่ง
ยาเบื่อหนูเบื่อ เป็นกำลังใจให้เนาะเบียร์ <laughs> นี่มานั่งทางนี้มันจังถึงแสงแดดมันจังมะนาว นี่ มา
นาวพี่ชะ
จังมะนาวนี่นั่งทางนี้มันถึงแสงแดด
เดี๋ยวสิเอายาเบื่อกระปูไปเบื่อซะบ่พาพี่น้องเอ้ย ป้ากว่าสิ
มานั่ง มาอันมาอันไผ่ไผ่ว่างๆก็มาชมบรรยากาศนำกันเลยทุกคน
นั่งทำ เอาคนบ่มีเวียก
ฮ้อนฮ้อนบ่หักอันบัดขี่รถขอพัดหนาวหนาวขอขี่รถผัด
บ่อันที่จริงมันก็บ่ได้หนาวกลางเว้นนะแต่กลางคืนน่ะมันเย็นเพราะว่ามันน้ำหมอกตก
อย่าว่า บัดลงบัดบัดตอนตึกแฮถ้าเบิ่งเด้อค่ะตึกเออบัดอันตอนใส่มองเด้อ
บ่มีแฮ
ขอยย่านหนาวขอยแห้งอยู่ขอยย่านสั่นบับๆอยู่
บอกว่าให้เอาแฮมานำแล้วกลางมองไว้แล้วก็ตึกแฮ
เอ้ย คันคันย้อนว่าอัน อากาศร้อนร้อนลงไปในน้ำยังเย็นยือกยือก เย็นสวนะอยู่ในน้ำแข็งอะไรใดในหนองตัวนี้ ผู้ผู้เบิ่งในบรรยากาศพี่น้องเบิ่งในผู้ผู้ผู้ อันเด้อดึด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 โอเค
งานละเมื่อจะมาหาสิ
ตอนนี้ชาวบัวพากับชาวค่ายอันแก้มกระทินสิอันตำสั่วพี่น้องมาสิตำสั่วกินอยู่เที่ยงนาเปลี่ยนบรรยากาศ เสียดายเดี๋ยวบ่ได้เอาลักอันเสาไฟฟ้ามา <laughs> เอาพีชพี่น้องลักขากล้อง ขาตั้งกล้องมันเป็นลักเสาไฟฟ้า
รักเสาไฟฟ้า
อืม ไอ้จักหน่อยให้ไปตึกปลาขึ้นมาปิ้งกินกับอันตำมะฮุง โอเค ไปชมบรรยากาศกันเลย ตอนนี้ก็สิไปเบิ่งบ่าวโลตัสอัน ใส่หม้องพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ปลาอยู่บ่ โอ้ยน้ำกอคอย โอ้ยโอ้ยน้ำกอแล้วพี่น้อง ปดน้ำก่อน ตอนนี้บ่าวโลตัสกำลัง กลางมองท่านผู้ชม เดี๋ยวโหผู้มันบอดบัวบัวอยู่น้ำลังผู้ ขี้จะปวกห้อยตีนบ่
ใส่หาใหม่มาดู
หอยก็จะกกอืมน่ะห้ากกมันนี่ กำลังใส่มองพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นมาส้มกันว่าสิได้จักโต มองคือบ่ติงเลยวะ นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วผู้ผู้ดิ้นบัวบัวทั้งผู้
อันนั้น หาใหม่มานะยังวะ
หืม
หาใหม่มา
ไม่ใช่เนาะ ไม่อันนี้เด้
มันจะมีปลายมันฮักอยู่ในน่ะ นี่น่ะมันยังไข่น่ะ เออมองจะถิ่มลงอะไรเห็นอยู่
มาท่านผู้ชม อ่ากระตุกนี่
เอาเก็บตามผู้ส้มเบิ่งแน่
โอ้ยงวกโง่กล้องอวยไส้อวยครัวอยู่ นี่ถึงส้มปลา ให้ถึกจักโตแหละ มีแต่ปลาปางนี่ถือนะ ปลาปางนี่เนี่ยอันง่ายบ่เป็นคนซื้อ โอ้ยเอาน้ำใส่แน่น้อยหนึ่งในกระถางนี่ เอาลอยไปน้ำโคนโลดเอา ลอยตั้งเออนั่นน่ะละ อืม แล้วจะถึงจักโตแหละ พลาดตกใหม่ลงนี่โอ้ยตายโลด ทั้งโทรศัพท์ทั้งคน ป้าบ่น่ะ หืม ถือบ่ถือบ่ถือบ่ เอาก็ได้สองโตพี่น้องเลย พูนปลามันจะอยู่แจทางพู น้ำก็จนเพียงคอปานน่ะสิอยากให้มันตึกแฮได้ มันหึง พูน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 โหถือหลายโตแท้นะฮะ มีแต่ปลานี่นะแซ่ปลาดุกมันคือบ่ถือว่ะ ตกได้ลูก ลงมายังหมวกกับบ่ถือ ผู้ผู้ผู้ทั้งสนผู้ โอ้ยมีแต่ปลาขาวพอดีปิ้งเนาะ ปิ้งนี่ก็ตามมาหุงนี่ บ่ห้ามตกด้วยลูก
ตกให้อย่างดีน้ำ แดงทางนี้จ้ะ
ปลาดุกนี่มันลอยต่ำบ่เนาะ ปลาขาวปลาปากนี่มีจักทุงตัวห้องยายปล่อยนะมันจะ ปลาดุกนี่ พอปล่อยที่แรกก็หาเอาอีกอะ พันหนึ่ง ปลาดุกนี่สิบห้าถุงผม สิบห้าสิบหกถุงผมจักปลาดุกนะ อ่าโทปลายังห้ำให้เอ้ยเบิ่งแน่ปลาปลาพี่ช้างตัวแดงจึงคืนอยู่ปลานิ่นบ่จัก ตกเด้อเบียร์ขอไปได้ลงกับเจ้าเด้อ
แม่อยากไปฝั่ง
ผู้ไปเบิ่งทางผู้ทางผู้บ่าวตัดไปทางผู้ บ่าวตัดกำลังสิเสือมาแล้วอู้ผู้ผู้ผู้ปลาบอดบัวบัวทางผู้ มันต้องลอยกลางไว้แล้วเจ้าต้องลงไปหาไหลให้มันให้มันลอยมาทางนี้ อันนี้บ่ทันได้ไหลจ้ะ
ยามเบิ่งซื่อๆ
ไหลข้างนั้นไหลข้างนี้
มันจะคือแถวๆแจ้มันมองเลิกๆมันจะกับบ่ คือ คือแบบมองมันต่ำ
เอามองบ่ได้เลิกบ่นี่ คือว่าเลิกเติบมองจักเม็ด บ่ถึงซ้ำโอ้ยมองเนาะมองสั่นนี่รีบ่พอเม็ดซ้ำจ้ะ ลองลอยน้ำไหลมาดูทะไหลแท้แจ้น่ะก่อนแล้วจังมาไหลทางนี้
เอาขึ้นไปเห็ดกินเตแวว
ติดอีกแล้วพี่น้องมีแต่ปลาปากเนาะมึงปีหน้ากูจะเอาแต่ปลานี่มาปล่อย
ปลาปากปลาจีนหรือว่า
ปลาปากปลาตะเพียนปลาจีนเนาะ
ปลานวลจันทร์
เก็บไหมลูกนะปลาน่ะก่อนค่ำนั่น
ปลาขาวมันน่ะ ตัวใหญ่ แวว
ไปลอยไหลมาทางผู้ดูหาม จะว่าติดสนั่นมันพืชมาจ้ะ แลดไปโลดห้ามแลดลงโลด ถามลงเลยมันตื่นแลดมาทางพี่
แม่จะเคยเห็นปลานี่อยู่ แม่จะเคยเห็นปลานี่อยู่
<laughs> อ้าตัวปลาจนพงขาวมาบโลด ปลาพงขาวมาบโลดนะอันกกพักบุ้งนะ
ปลาอะไรตัด
ปลา
ปลาอะไรวะ
พอปิ้งอ่ะเด้ หาใหม่ให้อ้ายเนี่ย
อ้าวคือจะไม่ได้ปล่อยปลานี่
ปล่อยหั่นแหละ
ปลาดุกยังมันถ้ายันติดไงบ่อยู่มันปลาดุกมันนิ่งแฮง
บ่มองมันสั่นโพดเนาะ
นี่ใช่มอง
ปลาดุกมันปลาดุกมันลอยเลิกเด้ปลาดุก
ไปหาไม้มาดูไผ
ไม่ยัง
ไม้ยาวๆ
ไม่ยังไง
ไม่ตีน้ำ
มาถามหามาที่นะ
แกก็ตามไป
พอปิ้งแล้วได้ดิดังและไผ่น่ะ
อืม
ดังไผ่แล้วเอาขึ้นไปส่งให้มัน
อืม
เอาขึ้นไปส่งให้มันแล้วมาใหม่
คือแต่ป้าเนี่ยปลาดุกเขาบ่ได้เนาะ ผมลองล้างไผ่ก่อนล่ะ
คือบ่ถึกเนาะฮาม เออถึกแล้วถึกแล้วผู้ทั้งผู้ทั้งผู้ มีแต่ปลาปากนี่ถึกนะ ปลานี่มันเลี้ยงมายังไงดอกน้องฮะมันยังใหม่นะมันยังคุ้น
จะถามเจ้าหูอีปลายัง
จับ
เคย
บ่ฮอดดอกบ่ฮอด
มันข้าวเราเคยเห็นในป่านี่นะ
กว่าแล้วมันบ่ฮอดเออฮอดเฉย
มาหากระจักสิ
อ่ะย้อนคนพี่น้อง
ปลาดุกได้หลายที่สุดนะป้านี่บ่ค่อยเห็นขึ้นกินได
เนาะ
พัดบ่ถึงอึก
พัดบ่ถือ
สู้เวลาเกลือน่ะปลาดุกมันขึ้นมาอยู่ มันเป็นเขามาออดกินของเฮาหมดแล้วบ่ หึ เจ้าว่าเขามาเกลือหยุบหยุบหยุบขึ้นแล้วเขาหวานเฮียบ่จ๊ะ
ฮะ
ตายเนาะ
ได้
หึ เฮามันบ่อยู่
ผมว่าอาหารน่ะตัดหวานลงเบิดล่ะ
มันมากินอยู่ตอนหวานหัวอาหารนะฮะ
มันก็ขึ้นมาหยุบหยับหยุบหยับเลยละ
นั่นมันบ่ขึ้นมาซะนะปลาดุกนี่มันดึกมันมันลงหลุมมันอยู่พื้น
บ่ลงหยังกันมันน่าสิติดอยู่จักตู้หั่นนะ
คือบ่ติดเลยเนาะ
ปลาดุกมันหมดต้ม
ฮะ
ปลาดุกมันหมด
หมดแล้วบ่จากหามเอ้ย
โอ้จะมานางงามแต่
น้องอาราดาตัดถึงมีมอสลีได้
อืม
โอ้ปลาตามหอดตีน
บ่
แต่ลายอยู่ในปลาหอด
ทำตีนหาบ่ถือ
บ่ได้มองสั้นๆหนึ่ง มองบ่ยาว
ท่านมองลงไปลึกนะเนาะ
อืมจักสองเมตรซะ
อืม มันก็รอดพื้นมันไปแล้วเนาะ
ถึกแล้วบ่จักทางน่ะ
ตายแล้วร้านขอเป็นเหรียญป้านะป้าเอ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่นมาเข้า
โอ้ยังบ่ถึกซ้ำ
เดี๋ยวมันต่ำ
มันจะมาหลอดผึด
เนาะ
กระดูกมันมันหมุกต้ม
เรือมันต่ำแล้วมันแหนมเลย
มันบ่มี
นั่ง
ปลายังอะนะหำแน่
แน่ แค่เห็ด
มอง
ไป
โอ้ย
มันน้อย
ไปบ่สองโต
เออมองมันน้อยไปเลย
มึงอย่าเล่นนะ
มองปากยังอันนี้
มันอยู่แล้วเป็นยังจะบดติดนะ
มองปลาซิว
มึงอย่าเล่นนะมึง
โอ้ยมันถึกแต่ปลาปากน้อยนะ
มองปลาซิวอันนี้นะ
มันอยู่แต่ป้าน้อยนะนี่
ถ้าทำอย่าเล่นนะ
ถือว่ามื้อนี้ได้ป้าน้อย
โอ้ยบ้านอย่าเล่นฮู้ฮู้
แนวนี้เฮาไปปักซองโลดหำไปซื้อเอามองอ่ะนะ
ป้าอันนี้ป้าป้าบอกลูกจะเข่าห่มใช่ไปมันแดดนี่
เอา
ซื้อเอามองให้มันไอ้เขาเอิ้น
ป้า
นั่นน่ะมันสิตกแล้วนะนะ
ซีดบ่ได้กิน
บักเบียนเห็ดแล้วมันตกแล้ว
แม่
บ่เฮาต้องเอามองหยังกลางนี่มันจังสิพอดีกับปลานี่
มองสี่ครึ่ง
มันบ่ใหญ่บ่หาม
บ่ใหญ่มันสิใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
อย่าอย่าเล่นเด้อ
อันนี้มองสองบ่จักอันนี้น่ะบ่
เด้ผู้โตผู้ถือกอยู่ อยู่ผู้ถือก
มองสามครึ่งหรือมองสองมองสามครึ่ง
เอาใส่เลยอย่าเล่นเด้อ
มองสามครึ่ง ถึกอีไรอยู่ผู้ก็ดี
อย่าเล่นมันขาวมันขาว
เฮาต้องไปเอามองสี่บ่
ยังเฮ้ย
โอ้ยบอกอย่าเล่นอย่าเล่นแหกเล่นน้องกูเอ้ย
โอ้ยถือกอีแล้วได้ชูเอ้ารุดอีก
มันบ่อยู่แล้วเว้ย
ถือกรุดถือกรุดอยู่โอ้ยป้านี่ถือกอยู่มันทางรุดมันมองน้อยโพด
ปลาดุกมันบ่อยู่
เออเดี๋ยวเอาเงินให้ไปซื้อ มื้ออันไปอันนะก่อน ไปธุระให้อันมวยๆก่อนจังซื้อเนาะบ่พาเนาะ หามึงตกลงนี่ได้หามเอ้ย
ตกลงมันมีเครื่องเปลี่ยนนะคะไปอยู่ห่มไปจังหน่อยไข่ขึ้นนะคะ ไข่ออกนะคะ
มองถือบ่จักบ่ผ่านแหมบ่บ่บ่
อ๋อ
เก็บเก็บ
ว่ามันสิบ่เทิง
แน่บ่ได้กินแน่ตายโคโล
แน่ เสือปะ
ป้าก็สลบลงเลย
ก็บอกแล้ว
กำกำมานำนะหำเอ้ยแน่ถือต่อแล้วถือในมองนั่นแหละแหละ นั่นเด้น่ะ
เอาไปเพิ่มอยู่ดอก
บ่มันบ่ได้ถึงมองนะ
ถือขนาดนั้นมันดิ้นเดวอยู่นะมันบ่ได้ไปใส่
เอาเด้อ
แห้ง ว่าถูกเก็บแบบเดียว
เขาก็เอา
เก็บไปหาเบียร์
เอาทำไมจะเลยมากิน
มันติดเด้
ติดในสายติดปลาอีกบ่ มาปลดเอาติส
มันอยู่ในสายเบียร์
กลางไว้อย่าเปลี่ยนเด้อส่งนะเที่ยวลงมาปลดเอาปลานี่ หึ
ไม่ได้กัน มาโพสได้
เอามันตกลงในสายเลยในสภาพมาหาด้วย
ยืนหำด้วย
นี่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 
โอเดนอุ้ยเอามา
ปลามันถึกนะคะเลยดิ้นบ่ไปเลย
นี่นี่ก็ถือได้ป่ะหันจะถือ
กูกับไข่เนี่ย
ถ้ามันสิบรุด
บ่ได้
อย่าว่ากูมันบกมวนไปนอนเอาไปใส่อย่าเล่นมันข้าว
เฮาได้ป้าว่าไง
เบียร์ได้ปลาเอาไปใส่ถังลูกใส่ถัง
อุ้ยป้าบ่มือแม่จับเบิ่งฮะ
ปลาปากปลาปากปลาปากไปใส่ถังก่อนครับ
ป้าเบิ่งคือเป็นหาง
ปลาปากลูกปลาปากเบิ้งหามาให้ทานผู้ชมเบิ้งดูได้จักโตละมื้อนี่ อาทิ้งโทมื้อนี่เฮามานอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
มาในปลาใหญ่นำ
ได้กินได้กินมื้อนี่บ่นะดอก
บ่ซะ
แน่รุดเลย อ๋อยังอยู่
เอาไปใส่ไว้ระวังมันเหี่ยเด้อ
นี่ตัวนั้น
ตัวมันตกลง
เอาคือปลดง่ายแท้ว่ะ อืม
คือว่าผิดสิฮะ
อันนี้ตัววีมาแล้วมันอะไรตกลงไปถือจะ
หาเอาอีกกัน
ไปขึ้นบ้านี่ ขึ้นไปปิ้งบ้านี่พ่ออะไรกินนะ
โอ้โหจะกินได้จะเฮา
ก้างไว้อยู่นี่แหละ
เออกลางวันนี้แล้ววันอะไรจะมาปลดเอา
ผักที่จริงเน่งน้อง
มึงก็บอกกลางหล่อไปผู้ห้ำมันกว้าง
บ่เฮ้ย เจ้าคือบ่เอานะนี่เฮ้ยก้างยาวไปผู้โลด
บ่ได้กลางแหวกมาหันแล้วก็กลางแหวกมาหนีนั่นเด้อ
มันเลิก อย่าเว้า อย่าเว้าลายมันเลิกแล้วมันปลดบ่ได้เราต้องล้างมันตื้น
เขากลางแหวกหันแหวกหนีแหวกหันแหวกหนีจนมันสุดมอง
แวกได้อยู่แต่นะน้องมันเลิกมันจะแวกบ่ได้ โอเค
เบิ้งค่ะ
เอาอีกเขียวกันไอ้ตัก
ได้อีดอกหีบสองหีบ ได้อีกแล้วพอ
วันนี้ก็กิน
ตอนนี้กินรอบเที่ยง โอ้มื้อนี้ ได้อาหารกินอาหารสดเหมือน
มันมันคือจมเนาะไปตามมันสิบจม
โอเคขึ้นไปปิ้งกิน
อุ้ย
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าตำมะหุงพี่น้อง